ข้าตามหามาตั้งหกปี ขอให้ใช่ที่นี่สักทีเถอะ ตั้งใจหน่อย ตามองข้างหน้า ตุ๊กตุ๊ก เก่งมาก เอาล่ะ เรื่องมันเป็นแบบนี้ นี่คือนครคุรุมันตรา
แต่ละเผ่าตั้งชื่อตามอวัยวะของมังกร เผ่าเขี้ยว เผ่าหัวใจ เผ่าสันหลัง เผ่าหาง และเผ่ากรงเล็บ เราเคยเป็นแผ่นดินเดียวกัน สมานฉันท์เป็นหนึ่ง จนกระทั่งพลังปีศาจถูกปลุกขึ้นมา ทำลายสันติสุข และทำให้ทั้งห้าเผ่าแตกแยก รายาพ่อไม่อยากให้ลูกอยู่ในโลกแบบนี้
เพื่อนำสันติสุขคืนมา ฉันต้องถามตามหามังกรตัวสุดท้าย ข้าแต่พญาซีซู
โอ้เฮ้
เราต้องการให้ท่านใช้พลังวิเศษที่เหลืออยู่เพื่อปราบปีศาจ
ฉันจะบอกเธอตามตรงโอเคปะ ฉันไม่ใช่เจ้ามังกรนะ
โอเค เราต้องไปแล้ว ซีซู โลกพลังทลายไปแล้ว เราคือกลุ่มนักรบ นักสังหาร และนักล้วงกระเป๋า ว่าไง ท่านไว้ใจใครไม่ได้
บางทีที่โลกพังคงเพราะพวกเธอไม่ไว้ใจคนอื่น
เราต้องการให้ท่านช่วยจริงๆ
ฉันกับรายาน้องฉันจะกอบกู้โลก
ฉันก็อยากเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรเตะก้นไอ้ปีศาจนี่ด้วย
เกาะนะ
โอ้ เราจะหลบไปฝั่ง โทษที มันอาจจะรู้สึกเป็นไปไม่ได้ แต่บางครั้ง เราก็ต้องเริ่มก้าวแรก ฉันจะแปลงร่างได้
มังกรทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ?
ดูนี่ก้นฉันอยู่ใกล้หัวแล้ว อย่างนี้ย่อยเร็วขึ้นเยอะเลย